สบายดีสบายดี พี พี เอฟ ซี เบิร์ทุกคนเลยเนาะตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่ที่ช่องน้องรจนาล้องชานมื้อนี้น้องลี่อยู่ที่อ่ะระหว่างกลางระหว่างเวียงอ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์กับภาคสั้นเนาะ มื้อนี้ทั้งสองทางภาคสั้นแล้วก็เวียงจันทน์เซ็นเตอร์มีงานเนาะทุกคนเนาะซึ่ง อ่าที่พา พี พี เอฟ ซี ไปเลาะอ่า งานกินเจอยู่หน้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ก่อนเนาะ อ่าเพิ่นเห็นเพิ่นเขียนอยู่นี่แม่นงานกินเจ แต่เฮายังบ่ทันได้ย่างเข้าไปทางในเทื่อ
เดี๋ยว
ยังบ่แน่ใจว่าบรรยากาศทางในสิเป็นหยังแล้วเพิ่นสิขายหยังแด่
แม่น
เดี๋ยวน้อง
เจนี่ก็น่าจะแบบอันอาหารเจเป็นพวกที่บ่มีสิ้นสัตว์แม่นบ่
เบิ่ง แม่น
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะ
เพิ่นว่ากินเจในช่วงที่เข้าพรรษา
อืมปีหนึงมันจะจัดเทื่อนึงเด้อทุกคนเด้อทุกคนน่าจะเห็นบรรยากาศน้องรถเคยมาถ่ายปีก่อนๆแล้วเนาะไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างใน
รถก็ติดเนาะ
แม่น
รถหลายแห่แล้วมื้อนี้นะคนก็เต็มหมดเลย
คนก็หลาย
แม่น
รถก็หลายเนาะนี่
ไป
เบิ่งรถเด้อ รถหลายแห่งเพราะว่ามื้อนี้มีงานทั้งสอง สองสองงานเลยทั้งอยู่ภาคสั้นแล้วก็อยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งป้ายมันฮอดวันที่เท่าใดเบิ่งป้ายเนี่ย
วันที่เริ่มแต่วันที่ยี่สิบห้า
นี่อาหารเจ
วันที่ยี่สิบห้าหาวันที่เก้าอ่ะ
เทศกาลอาหารเพื่อสุขภาพเจเนาะ วันที่ <laughs> อ๋อ น่าจะเป็นเพิ่นจัดแต่วันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้าแล้วก็วันที่ห้าวันที่สี่เดือนสิบ น่าจะแม่นนี่เพราะว่าเรากำลังงง นี่เนาะ อาหารเจมื้อนี้เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งว่าทางในเพิ่นขายอหย่างแดเนาะทุกคนเนาะไป ทุกอย่าง
กินเจนี่แบบกินมันสิเพื่อนนั่นแบบเฮ็ดข้าวปอกข้าวเปียกนี่นะกินมันสิหอมสมุนไพรเป็นพิเศษ
เออ แม่น อันเป็นพวกอันลูกซีนเพิ่นก็เอาอันนั้นเฮ็ดแบบลอกได้ คือลูกซีนแท้เลย นี่
ไม่ให้ป่วยไม่ให้ป่วยให้สุขภาพดี ต้องกินให้ครบ
อาหาร
ห้าหมู่ ห้าหมู่นี่เราคงไม่
โอ้อันนี้นะอันนี้ก็เจคือกันเลย
ประเทศเรากับประเทศไทยก็น่าจะมีห้าหมู่เหมือนกัน
อืมลูกชิ้นเจ
สำคัญที่สุดก็คือโปรตีนนี่แหละ
ทุกคนสังเกตว่าอันที่เพิ่นประกาศให้แม่นคนไทยได้
แม่น เพิ่นประกาศอยู่สิได้บ่
แต่คนที่ทานเจ
อันนี้ก็เจน้ำมังไม้
โปรตีนมาจาก
มังไม้ก็คือน้ำมังไม้ทั่วไปแหละ
นะธัญพืชต่าง
เออ
เอาบ่
ๆนะคะน้องจะต้อง
กินละ
น้ำมังม่วงจอกหนึ่งบ่อยากกินน้ำนะ
มีของไม้เดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นสีสี
กินไป
ซื้อน้ำให้
โปรตีนมีอยู่ในทุกๆที่เพียงแต่ว่ามีมากที่สุดก็คือ
ซื้อน้ำก่อนเนาะ อันนี้น้ำเนี่ย
ในเห็ด เพราะฉะนั้นการกินเจนี่จึงกินง่ายค่ะ
บอกอันนี้น้ำยัง อุ้ยนะ
และกินให้สุขภาพดีก็คือ
อันนี้ก็จะเป็นแต่แซ่บเนาะ
สตรอเบอรี่
หมู่อื่นกินเหมือนกันหมดค่ะ
อืม
ยกเว้นหมู่โปรตีนเราจะกินโปรตีนที่
เอาน้ำอันนี้ลองเบิ้ง
เอาน้ำองุ่นจอกหนึ่ง
ทำมาจากถั่วเหลืองอย่างเรียกว่าเป็นราชาแห่งโปรตีนเลยนะคะแล้วก็
เดี๋ยวซื้อน้ำเนาะ
ถั่วต่างๆ
คือบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนปีหนึ่งเพิ่นจะจัดเทื่อหนึ่งเนาะ
ถั่วเมล็ดข้าวต่างๆดูไม่ใช่ถั่วห้าสีให้กินให้ครบ
ทุกอย่างอยู่ในนี้ก็คือ
นะคะถั่วห้าสี
เจหมดเลยจะบ่มีอาหารอ่าเป็นพวกชิ้นสัตว์มาป่นเนาะ
พืชห้าสี ผักห้าสีผลไม้ห้าสีนะคะอันนี้เป็นหลักของคนที่กินเจอย่างถูกต้อง สีที่หนึ่งนะคะ
มื้อนี้คนหลายแห่งเพราะว่ามีงานอยู่ภาคสั้นกับเวียงจันทน์เซ็นเตอร์
สีที่หนึ่งก็คือสีแดง สีแดงเนี่ย
ที่เขาถ่ายอยู่นี่ก็คือเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ
สีแดงหรือสีส้มก็จะไปบำรุงหัวใจ
ลูกชิ้นเจบ่ได้อันนี้นะ
ขนาดจะเฮ็ด
น่าจะเป็นแบบผักเป็นแป้งนี่นะ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดคือกันเลย
ได้ ได้บำรุง แล้วถ้าเราใส่ ถั่วเข้าไป ถั่วแดง
เอ๊ะ ขนมยัง เออมันจะมีบ้อนให้นั่งกินได้เลยเนาะ อันนี้บุญบุญมา น้ำน้ำมะพร้าว น้ำมะเคียง <laughs> เออ เท่าใดสิพัน หกปี
อ่าแล้วเราบำรุง หัวใจ แล้ว สีขาวก็ข้าวสีแดงสีดำ
สังเกตมีแต่ผักเนาะผักกับมักไม้
อย่างนี้ให้ครบห้าสี
เบิ่งอันนี้
สาลูกก็สุขภาพแข็งแรงแน่นะคะหรือเราจะทำไข่ก็ได้
เนื้ออันนี้ กระเจมาตี้นี่
เราทำไข่เราก็ดูผักห้าสี
เบิ่ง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 ลาบเบิ่งลาบ
นะ เห็ด ใส่ไปอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าเห็ดสีเหลืองสีขาวเนี่ยมันบำรุงอะไร
เฮ้ย
จำไว้ให้ดีที่สุดในห้าสีนะคะถั่วก็มีห้าสีนะคะมีถั่วเหลือง ก็บำรุงม้ามถั่วแดงก็บำรุงหัวใจถั่วดำก็บำรุงไต
ซูชิเจ
ถั่วขาวก็บำรุงปอด ถั่วเขียวก็บำรุงตับนี่คือหลัก นะคะอันที่หนึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแน่นอน
เพิ่นจะเฮ็ดคล้ายๆคืออาหารแบบทั่วไปเลยเนาะ
นะคะหรือจะปั่นที่ผักผลไม้
นี่ยังไง
ผสมกันเลยใช้ธัญพืชเมล็ดธัญพืชใส่ ผลไม้ใส่ผัก
นี่มันจะแตกต่างจากอันนั้นมันบ่แตกต่างบ่
ให้ได้ครบห้าสี นะคะ
<laughs>
ปั่นดื่มกินสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะคนเป็นเบาหวานยัง ยังไม่ต้องใช้ยาเลยนะคะคนที่ล้างไต ยังจากล้างอาทิตย์ละสามวันก็เหลือสองวันก็เหลือหนึ่งวันเพราะฉะนั้น
ข้าวโพด
มันมีผลต่อสุขภาพมาก
จะแซ่บเลย หอม
อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อ
มันใส่เนยดิ
เมื่ ครั้งก่อนจำได้ไหมคะที่มีหมอที่มีชื่อเสียงดัง
แตกต่าง
แล้วก็คลุกแล้วก็หอมมาก
เป็นยังไง แซ่บ
และได้ประโยชน์มากทุกท่านคงรู้ว่างาดำเนี่ยเสริมสร้าง
บ่แซ่บ
กระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะอันนี้ให้มีติดบ้านไว้เลยค่ะคนสมัยก่อนเนี่ยอาหารทำอะไรก็จะเอางาดำงาขาวโรยอันนี้เยี่ยมมาก
กินน้ำมะงุ่น
นะคะอ่าหลีกเลี่ยงการ เอาน้ำมันร้อนๆอันที่สองที่เห็นคุณหมอคุณพยาบาลทั้งหลายกินเจเยอะค่ะ
หิว แห้งค่ะ อดบ่ไหวแล้วเต้ นี่ซื้อขนมมาเนาะ
แล้ว ตอนนี้ ยิ่งมีงานวิจัยออกมารองรับ
ครัวซอง
ว่าการกินเนื้อสัตว์เป็น
แซ่บอ่ะ
อาหารของมะเร็งอย่างดี เพราะฉะนั้นคนที่กินเนื้อสัตว์ที่เป็นมะเร็งมะเร็งจึงขยายเร็วมาก
ช่วงนี้ ฝนก็ค่อนข้างว่าตกแด่ฝนเบิ่งฟ้ามืดๆเนาะ
นะคะเสียดายวันนี้ไม่ได้
มืดตกมืดเสาอยู่ ตอนนี้เข้ามา เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ งานนี้ยังกระบูฮู มีนักฮ้องมานำ ห้อมกาแฟเว้ย ห้อมกาแฟเนาะ ขายกาแฟ วิธีเฮ็ดกาแฟ มันดังวะ เขาเอิ้นอะไรก่อนนี้นะ
โอ้ โหเบิ่ง
เอาดังได้อยู่การ์ตูนอยู่โทรทัศน์นะ
ดัง
คิดบอก
ดังทั้งเด็กน้อยแหละ
เออเขาเอิ้นนี่ยังวะ เออ แต่เขาเอิ้นอะไรไปลืมละ นี่ เปิดตัววันที่สิบเก้า นี่ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมเอา เอาแกค่ะแกค่ะ เออ เอาเห็นไหม เออ เออ เอาแกค่ะ แกค่ะไหม เออเออ เฮ็ดดีๆแม่ <laughs> ไปเฮา
พี่ได้แล้ว
อ่ะบ่มีหยัง บ่แม่นอันเดอมันบ่มีอยู่ในนี้
ก็โอนมาแล้ว
เออ หลังหลังจาก หลังจากที่เฮาโลกเฮาสิมาเบิ่งหนังเบิ่งเนาะทุกคนเพิ่นเอิ้นหนังอันใดบุ
อาวิตา
เออ AVATAR เคยเห็นได้อยู่ในอันโทรทัศน์แบบเป็นอันสั้นๆที่เพิ่นโฆษณานะมื้อนี้เขาก็
เอออันนี้อันซิบูมีอยู่ในโทรศัพท์เลยเด็ดขาดเลย
อืม เห็นแต่เพิ่นโฆษณา
มันเป็นตัวละครที่แบบดังแฮง
แม่น เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเนาะราคาเขาเขาก็จะเอาแพงหน่อยนึงเนาะ ประมาณร้อยกว่าบาท นี่แหละ เดี๋ยวหาซื้อตั๋วก่อน
รู้ที่อยู่ในสามเลย
อืม เฮาสิบ่แค่กว่าอาวะ <laughs> เห็นว่าเขาเล่นเกมแล้ว
อ๋อมาปั่น
เออ เอาเอาเทวเทวอัน เทวเอลบ่เอาเทวเด้อ
ไก่เด้
อืม เทวเทวอีบ่เทวนั้นโดยนั่งอัน
อาวิตา
เออเลย
เป็น
<laughs> เลย
สามดีจ้ะ
ค่ะ
ลูกค้าจะสรุปบ่ แล้วมานั่งอยู่ในหน้าจอตัวนี้จะเป็นราคาหกสิบสามถึงเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดเจ้า
อืม แถวนี้เท่าไหร่ก็
หกสิบสามกีบ
เอาตัวเอาตัวอีบ่ แถวโอ้แถวนี้แถวนี้บ่
อืม
เอาแถวอี
แถวอีเต็มหมดเลยเด้อเหลือแต่แถว
แถวแถวเอฟเด้
เต็มคือกันจ้ะ
โอ้เอาจีก็ได้
แถวพี่เด็กก็เต็มอ่ะ
ยังเหลือแต่โซน H โซน I แล้วก็ขึ้นทางเทิงเลยโซน C
เออเอาพี่เลยจ้ะ
เอาตัวนี้บ่
เป็น
ตัวซี
C เนาะ
อืม ในสุดซีใกล้ไหลกันจ้ะ
สอง เป็นภาพเลยเจ้าเป็นภาษาไทย สองที่เจ็ดสี่สอง
แสนสี่สิบสองพัน สองร้อยกว่าบาทนะ เกือบสามร้อยบาทเพราะว่าแต่ละบอนนั่งจะบ่คือกันเนาะ
ทำงานไกลมันแล้ว
เจ็บตาเนาะแล้วก็ดังไป
เรียนที่พอ
ได้แล้ว
มันมันจะมีแบบธรรมดาคือที่เราไปได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าอันนี้
โอ้
อันสามดี
มีแว่นให้พร้อม
ก็คือแบบเอาถ่ายรูป สาม ดี เลยก็คือเราที่อยู่ในเหตุการณ์เลย
เออแม่นว่า
แม่นไป
ไปเดี๋ยวออกมาเจอกันทุกคนเด้อ
นี่อาริตาหนึ่งแม่
เออไป
อวตาร
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวออกมาเจอกันเนาะทุกคนเนาะ
อา มันได้ไว้นี่ให้ได้
เออไป เดี๋ยวเจอกันเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวจะได้ปิดก่อน สิอวตารนี่วะ ตัวนี้วะ ยังเขาจะยังโบใส่เทื่อทุกคน มีแว่นตาสองสองอันเนาะแว่นตาสองอย่างเดี๋ยวทาเบิ่งเด้อเขาใส่แล้วจะเป็นยังไงเป็นยังไงคักก็ดิ ปานว่าอันนั้น มันมันแตกต่างกันหมดเลย
มันก็แตกหน่อยนึงอะไร
น่าจะแบบกันแสงที่บอก
อืม
บ่แม่นวะ
อืม
ตอนนี้ก็อันคนทยอยมาแล้วตอนนี้เป็นเวลาสามโมงครึ่ง เนาะตอน แรงๆหน่อยนึง เพราะว่าเขาถ่ายได้ก็ยังว่าเพื่อยังบ่เปิดเทื่อยังบ่ฮอดโมงเพิ่นเทื่อเนาะ
ยังบ่ทันมีหยังออกมาจากจอ
แม่นนี่ ยังมืดอยู่ เราก็เลยว่ามาถ่ายคลิป
เพิ่นก็ยังเปิดไฟอยู่เดะถ้าแบบมีหนังแสดงเพิ่นจะบ่เปิด
แม่น มืด เอาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อน ในการละครั้งหนึ่งเรามาดูหนัง
อาวิตา
เดี๋ยว
อวตาร
เดี๋ยวเอาแกะให้ดูสิใส่ลงเลย เหมือนตัวอะไรเนี่ยไม่ใส่มันเลย ว่ายังไม่ได้เคยใส่แว่นนี่คืออะไร ใส่แล้วมันดูตลกไหม ก็
ถ้ามันมืดหมดเลยคล้ายๆอันมาเห็นตาที่บ่ค่ะ
ตอนนี้พากันออกมาแล้วทุกคน ม่วนเด้ม่วนว่า
สุดยอดเลย
เขาเบิ่งเขาเบิ่งตอนสามโมงครึ่งเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วหกโมงแล้วเนาะ หกโมงแล้วอู้โดนเติบได้เนาะ
บ่เคยแบบ
ม่วน
หนังอันนี้มันเป็นสามมิติ คือแบบ
คือเราไปอยู่ในเหตุการณ์จริงเลยสินะ
เออ แบบเขาจะทิมอันนั้นออกมามันคือที่มาถึกข่าวนี้เลย
จะมาตื่น แน่เนาะ ทุกคนไปเบิ่งเด้อเนาะหนังอวตารเนาะอวตารว่ะ
เอออวตาร
อวตาร ม่วนม่วนอีหลีทุกคนก็คือแบบ สลายเห็นแต่โฆษณา
อวตารต้องอันสามมิติใด
แม่น
สามดีเออสามมิติ
สาม มันมันจะมีแบบธรรมดาแล้วก็สามสามดีเนาะเพิ่นจะมีแว่นตาให้เฮาแถมให้เฮาเนาะแบบนี้
สามดี
จะได้มาเบิ่ง่ดู
นี
เออนี่แบบนี้
ต้องได้ใส่แนวนี้เลย
คือแบบบ่บ่ใส่แว่นตาก็เบิ่งได้อยู่แต่ว่ามันจะมัวมัว
มันมัวแต่ว่าถ้าเราใส่นี่มันสิคักก่อนนะนี่
มัวมัว แม่น ม่วนเนาะแนะนำให้ไปเบิ่งเลยทุกคนเป็นหนังที่แบบอ่าเพิ่นเอิ้นอีหยัง หนังที่มาใส่อยู่โหงนี่น่ะทำรายได้ได้อันดับหนึ่งแม่หนังอันนี้คือแบบมันมันม่วนแฮงนะทุกคน เบิ่งแล้วคือ
สามสิบพันล้านดอลลาร์นี่แหละมันมันเคยออกเทื่อหนึ่งแล้ว
แล้วกลับเอามาใส่อีกแล้วก็ยังม่วนอีกเนาะ
แม่น
พวกเฮาเบิ่งฮะคือเฮาไปอยู่ในเหตุการณ์จริงแล้วก็อีโตนอีตนแล้วก็แบบ
แม่น
คือแบบ
อินจัด
อินแท้ๆคือเฮาไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นแท้ๆนะ จะประมาณนี้แหละทุกคน มื้อนี้กะ มาเลาะห้างเนาะมาเลาะอันพักสั้นแล้วก็ มาเลาะเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ แล้วก็มาเลาะอ่าอาหารเจเนาะทุกคนอาหารเจแล้วก็พากันขึ้นไปเบิ่งหนังตอนนี้ก็ลงมาแล้ว
คนที่บ่ห้ามวะ โอ้เนี่ยอยู่ห่างนะต้องแม่นแหละ
เออ เออจะไปเบิ่งเบิ่งนึงบ่ เดี๋ยวเราเบิ่งอาหารเจเนาะเบิ่งอีกรอบนี่บรรยากาศกลางคืนเลยทุกคน เมื่อกี้นี้มายัง สวยอยู่ เห็นนี่บ่ อยากลองชิมว่าสิเป็นจังไดเนาะ ข้ามมาแล้วก็คนหลายหลาย ไปเลาะเบิ่งอาหารเจมาแล้วก็ได้ไปเบิ่งหนังเนาะ มื้อนี้ก็ม่วน
คักม่วนมืดมือเลยมื้อนี้
แต่ว่าเราบ่ได้ซิมเนาะอาหารเจซิมแต่น้ำเนาะ ซิมแต่น้ำมังไหมแต่ว่าบ่ได้ซิมพวกอาหารที่เป็นแบบเป็นซีนเป็นอันนั้น ซีนกับซีนแบบซีนปลอม <laughs> ใส่ละรถเฮา อ๋อปิดคลิปซะ
โอเคเนาะ
ซอกรถก่อนเนาะ
จังใดก็ฝาก พี เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เราเด้อเด้อเนาะออกมาถ่าย
แม่น
คลิปมื้อนี้
<laughs> ทางม่วนแล้วก็ทางมีอุปสรรคเนาะแม่ฝนฟ้าอากาศบ่เป็นใจเนาะเบิ่งเปียงมาเลยตอนนี้เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาก็แข่งเมือเลยเนาะ
เออ แม่น เมื่อนี้ก็แบบเจอฝนกลางทางแน่นอนช่วงนี้พายุ
ตอนนี้ยังฝนเลยนะ
ยูโรอ่ะ
โนรู โนรู
เออโอเค
<laughs> เอินยากเลยซื้อพายุก็ได้
บ๊ายบายเด้อ
เจอกันคลิปหน้าเลยทุกคนเด้อนอนรับฝันดีเด้อบ๊ายบาย